สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เทคนิคความสามารถ เฉพาะเนื้อและกรุ๊ปเลือดของสิ่งมีชีวิตเท่านั้นที่สามารถฝึกฝนคู่มือเก้าเล่มได้ ร่างโมชาของหลัวเฟิงเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทพลังงานดังนั้นพลังของเขาจึงอ่อนแอกว่าร่างกายมนุษย์เดิมและร่างกายสัตว์ร้ายเขาอย่างมีนัยสำคัญแม้จะด้วยสมบัติดั้งเดิมเช่น หัวใจอวกาศ ร่างกายโมชาไม่เคยเกินขีดจำกัดขององค์การเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยเท่ามันถูกลิขิตให้ร่างกายของโมชาเมื่อมันมาถึงความแข็งแกร่งเขามีประโยชน์เป็นหลักในการหลบหนีซ่อนตัวและปลอมตัวเมื่อพูดถึงการต่อสู้หลัวเฟิงต้องพึ่งพาร่างกายมนุษย์ของเขาและร่างกายของสัตว์เขาทอง สำหรับร่างกายเช่นทะเลเลือดหลัวเฟิงได้เลือกมันเนื่องจากเป็นมหาสมุทรที่ไร้ขอบเขตของพลังแห่งพระเจ้า ห้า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 เสียงหัวเราะของหลัวเฟิงดังกวาดไปทั่วโลกภายในเหมือนคลื่นกระแทก นี่มันน่าเซอร์ไพรส์นะ ร่างที่สามสามารถฝึกบันทึกเก้าเล่มได้ซึ่งหมายความว่าเขามีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด บางทีเขาอาจจะเป็นคู่ปรับของปรมาจารย์นะ ในสักวัน ฉันจะเรียกร่างที่สามของฉันว่าร่างมหาสมุทรห่างไกล มันเป็นทางการร่างกายดั้งเดิมของหลัวเฟิงและอีกสามร่างได้รับการพิจารณาแล้ว เขามีร่างมนุษย์ดั้งเดิมร่างอสูรเขาทองร่างโมชาและร่างมหาสมุทรระยะไกลของเขา หลัวเฟิงเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจด้วยโคลนร่างกายทั้งสามนี้ไม่มีอะไรจะหยุดเขาไม่ให้กลายเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ในจักรวาล เมล็ดพันธุ์ได้รับการปลูกแล้ว เขากล่าว มันขึ้นอยู่กับความพยายามของฉันที่จะตัดสินใจว่าฉันยังคงเป็นต้นกล้าที่อ่อนแอหรือเติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงที่สุด ฉันต้องศึกษาร่างกายในมหาสมุทรห่างไกลก่อน ร่างของมหาสมุทรดูงดงาม ร่างยักษ์ที่ยืนสูงเกือบ หกพัน ไมล์ปัจจุบันเขานั่งบนที่ราบโดยไขว้ขาเหมือนรูปปั้นขนาดยักษ์ ความแข็งแกร่งของข้าคือสามร้อยเท่าร่างของมหาสมุทรกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น ระดับยีนชีวิตของร่างกายในมหาสมุทรระยะไกลของฉันคือสามร้อยเท่าในขณะที่ระดับหลอดของเซกเตอร์ของต้นไม้โลกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เท่านั้นอธิบายได้ว่าทำไมฉันถึงสามารถเพาะพันธุ์ร่างมหาสมุทรอันห่างไกลได้สำเร็จ โดยทั่วไปยิ่งระดับยีนชีวิตสูงเท่าใดขนาดของยีนก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แน่นอนสิ่งมีชีวิตพิเศษของเผ่าพันธุ์พืชและเผ่าร็อกมีร่างกายที่ใหญ่มาก แม้ว่าจะมีระดับยีนชีวิตเป็นร้อยเท่าก็ตาม ท้ายที่สุดแม้แต่สิ่งมีชีวิตธรรมดาอย่างคลาวคอนแทควีนก็สูงกว่าหนึ่งล้านไมล์แล้วรูปแบบชีวิตของเผ่าพันธุ์พืชมีข้อได้เปรียบด้านขนาดตามธรรมชาติ ร่างของมหาสมุทรเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทเนื้อและเลือด เขาใหญ่ได้อย่างไร จากการตรวจสอบอย่างรอบคอบหลัวเฟิงตระหนักว่าร่างกายของมหาสมุทรมีพลังงานกดที่ไหลผ่านกระดูกกล้ามเนื้อหลอดเลือดและเลือดและมีข้อมูลที่ซ่อนอยู่ในพลังงาน หลัวเฟิงศึกษาข้อมูลด้วยความคิดของเขาเป็นเช่นนี้เองร่างของมหาสมุทรห่างไกลกระซิบแม้แต่ผู้นำ Primal Chaos City ก็ไม่รู้ว่าเทคนิคพรสวรรค์ของปรมาจารย์ก้าวห่างไกลมีอะไรบ้างเขาต้องมีเทคนิคพรสวรรค์เนื่องจากร่างกายมหาสมุทรของฉันมีเทคนิคความสามารถสองแบบ ข้อมูลที่อยู่ในร่างกายขนาดมหึมาได้ส่องให้เห็นความลึกลับบางอย่างของโลกใน Remoteness World ร่างกายของมหาสมุทรห่างไกลและมีสองเทคนิคพรสวรรค์อันแรกคือมหาสมุทรที่แปรสภาพและอันที่สองคือการสร้างสรรค์ ร่างมหาสมุทรเริ่มแปรสภาพทำให้ร่างของมหาสมุทรห่างไกลกลายเป็นมหาสมุทรที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หกหมื่น ไมล์ในทันทีและเวลาและพื้นที่ภายในนั้นจะถูกควบคุมโดยมหาสมุทรยิ่งร่างกายมหาสมุทรแข็งแกร่งขึ้นเท่าใดร่างกายก็ยิ่งสามารถควบคุมเวลาและพื้นที่ได้มากขึ้นเท่านั้นในขณะที่เขายังค่อนข้างอ่อนแอเขาสามารถส่งผลกระทบต่อเวลาและพื้นที่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่เมื่อเขาแข็งแกร่งเพียงพอเขาจะเป็นเหมือนปรมาจารย์ในรีโมเทเนสมันทรงพลังมากจนไม่มีปรมาจารย์แห่งจักรวาลอื่นใดกล้าแม้แต่จะเข้าไปในโลกในรีโมเทเนสสเปซ เทคนิคความสามารถที่สองคือการสร้างเมื่อร่างกายกลายเป็นมหาสมุทรเนื้อและเลือดของมันถูกเปลี่ยนเป็นทะเลสีเลือดหลังจากนั้นพรสวรรค์ในการสร้างสรรค์ของเขาสามารถดึงพลังงานจากมหาสมุทรและจัดระเบียบยีนชีวิตใหม่เพื่อสร้างรูปแบบชีวิตใหม่เขาสามารถสร้างเผ่าพันธุ์ใหม่ได้ถ้าเขาเชี่ยวชาญด้านพรสวรรค์และชีวิตใหม่ก็จะยอมจำนนต่อเจ้านายที่สร้างพวกเขาขึ้นมาเสมอ เทคนิคความสามารถที่ทรงพลังเช่นนี้ร่างกายของมหาสมุทรระยะไกลกล่าวด้วยเสียงที่ลึกล้ำไม่น่าแปลกใจที่ร่างกายใหญ่โต เขาจะไม่สามารถกลายเป็นมหาสมุทรด้วยร่างที่เล็กกว่าได้เมื่อเขากลายเป็นมหาสมุทรแล้วเขาก็สามารถควบคุมเวลาและพื้นที่รอบมหาสมุทรได้ในทางหนึ่งซึ่งทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทักษะการโจมตีที่น่าทึ่งแบบนี้คล้ายกับความสามารถการจัดการเวลาและอวกาศที่ใช้โดย World Tree ต้นไม้โลก หลัวเฟิงพยักหน้าถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีความสามารถปานกลางแต่ก็สามารถใช้เพื่อสร้างเผ่าพันธุ์ทั้งหมดให้เชื่อฟังฉันได้อย่างสมบูรณ์ ฮ่าฮ่าเสียงร่างกายของมหาสมุทรระยะไกลก้องผ่านโลกภายในฉันได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการและแม้กระทั่งบางสิ่งที่ฉันคาดไม่ถึง ร่างของมหาสมุทรอันห่างไกลนี้สามารถส่งผลกระทบต่อพื้นที่และเวลารอบตัวเขาและเขามีเทคนิคพรสวรรค์ในด้านอวกาศและเวลาแถมยังเป็นเนื้อและเลือดอีกด้วยประเภทของสิ่งมีชีวิต หลัวเฟิงพึมพำทำไมขนาดของทะเลสีเลือดจึงแปลกประหลาดนักเทคนิคพรสวรรค์ของเขาบอกว่าเขาสามารถเปลี่ยนเป็นมหาสมุทรที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หกหมื่น ไมล์แต่นั่นก็เล็กกว่าของเจ้าชายและปรมาจารย์นายรีโมเทเนสมาสเตอร์มาก ร่างของมหาสมุทรห่างไกลสงสัยและพิจารณาถึงความหมายของขนาดของมัน เจ้าชายเซกเตอร์มีทะเลสีเลือดที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบ ล้านไมล์ เจ้าชายอมตะมีทะเลหลวงที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หกร้อย ล้านไมล์ เจ้าชายอัศวินแห่งจักรวาลมีทะเลหลวงที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ ยี่สิบ พันล้านถึง หกสิบ พันล้านไมล์ แม้ว่าร่างของมหาสมุทรห่างไกลจะมีพรสวรรค์ของมหาสมุทรที่แปรเปลี่ยน แต่เขาก็สามารถกลายเป็นทะเลที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หกหมื่น ไมล์เท่านั้น ซึ่งถือว่าเล็กแม้แต่ตามมาตรฐานของเจ้าชายภาคส่วน ร่างมหาสมุทรแสดงเทคนิคความสามารถของเขา พอง ยาว เนื้อและกระดูกของเขาละลายในทันใด เปลี่ยนเป็นทะเลเลือดที่พลุ่งพล่านในโลกภายในของหลัวเฟิง เขาสัมผัสได้ถึงการควบคุมของเขาในทะเลเลือดแต่มันก็อ่อนแอมันเป็นเพียงระดับลอร์ดเซกเตอร์เท่านั้น อย่างไรก็ตามเขาสามารถสัมผัสเวลาและพื้นที่ได้อย่างชัดเจน เห็นได้ชัดว่าเขามีพรสวรรค์ที่เหลือเชื่อในด้านเวลา ใหญ่กว่า หลัวเฟิงกล่าว ใหญ่ขึ้น โตขึ้น หลัวเฟิงควบคุมทะเลโลหิตด้วยจิตใจของเขา แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามเท่าไรเส้นผ่าศูนย์กลางก็ยังอยู่ที่ หกหมื่น ไมล์ซึ่งไม่สามารถเทียบได้กับเจ้าชายแห่งภาคส่วน ทะเลสีเลือดปั่นป่วนในท้องฟ้าขณะที่ร่างของโมชาและสัตว์เดรัจฉานสีทองยืนอยู่บนที่ราบ ครุ่นคิดถึงสิ่งที่พวกเขาเห็น หลัวเฟิงงงงวย ทำไม ทะเลเลือดมีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียง หกหมื่น ไมล์เท่านั้นอย่างไรก็ตามรูปแบบชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์มากมายในจักรวาลนั้นสูงหรือยาวถึง หกหมื่น ไมล์สำหรับสิ่งมีชีวิตในเผ่าพันธุ์พืชและเผ่าร็อกมีพวกมันมากมายที่ใหญ่กว่านั้น หลังจากที่เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ความคิดก็เกิดขึ้นกับหลัวเฟิง มีบางอย่างผิดปกติ เขากล่าวดูเหมือนว่าพวกเขาจะแตกต่างจากฉัน เทคนิคของฉันสามารถเปลี่ยนร่างของฉันให้เป็นมหาสมุทรเลือดได้ทันทีแต่ก็สามารถเปลี่ยนกลับเป็นร่างเดิมได้เช่นกัน อย่างไรก็ตาม หลัวเฟิงกล่าว ทะเลหลวงทั้ง หนึ่งร้อยแปด แห่งและมหาสมุทรทั้งเก้านั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรือเคลื่อนไหวเลยเป็นเวลาหลายร้อยล้านปี ในรีโมเทเนสโอเชียนมีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า สิบ ปีแสงชั่วนิรันดร์มหาสมุทรเก้าห่างไกลยังคงอยู่ในดินแดนลับเทพบรรพบุรุษ และทะเลของเจ้าชาย หนึ่งร้อยแปด คนยังคงอยู่ที่ศูนย์กลางของโลกเก้าความห่างไกล อาจารย์ผู้นำเมืองพริมอลเคออสกล่าวว่าบางครั้งนายรีโมเทเนสมาสเตอร์จะออกไปต่อสู้ และถ้าเขาตายมหาสมุทรห่างไกลทั้งเก้าจะสร้างร่างขึ้นมาใหม่ปรมาจารย์ความห่างไกลทั้งเก้าแต่เป็นไปได้อย่างไรมหาสมุทรที่แปรสภาพและร่างเดิมไม่สามารถดำรงอยู่พร้อมๆกันได้หากร่างเดิมถูกฆ่าเขาจะสามารถเกิดใหม่ได้ นั่นก็หมายความว่าไม่ใช่ร่างเดิมที่ถูกฆ่า หลัวเฟิงลูบคางด้วยความคิดลึกๆ มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นที่นายรีโมเทเนสมาสเตอร์สามารถทำได้เขาต้องแปลงร่างของเขาเป็นมหาสมุทรแล้วสร้างร่างกายพลังงานโดยใช้พรสวรรค์ในการสร้างสรรค์ของเขา จากนั้นร่างกายพลังงานก็สามารถควบแน่นอีกครั้ง แม้ว่าจะถูกทำลายไปแล้วก็ตาม เก้า ความห่างไกลมหาสมุทรไม่เคยเคลื่อนไหว หลัวเฟิงตระหนักและบางทีอาจไม่ใช่เพราะเขาไม่ต้องการย้าย บางทีเขาอาจจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลย และนั่นหมายความว่าเขาไม่เคยออกจากในรีโมเทเนสสเปซจริงๆ มหาสมุทรอันห่างไกลทั้งเก้านั้นกว้างใหญ่เพียงใด มันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ หลัวเฟิงคาดการณ์อย่างรวดเร็วจากสิ่งที่เขาสังเกตเห็น เขาค่อยๆเห็นเรื่องราวทั้งหมด ปรมาจารย์แห่งความห่างไกลทั้งเก้าและเจ้าชายของเขาใช้วิธีการพิเศษบางอย่างเพื่อขยายมหาสมุทรของพวกเขา หลัวเฟิงคิดข้อเสียคือพวกมันไม่สามารถเคลื่อนย้ายมหาสมุทรได้อย่างอิสระอีกต่อไป ถึงแม้ว่าพวกมันจะไม่สามารถเคลื่อนมหาสมุทรได้ แต่ปริมาณก็ทำให้พวกมันมีพลังอำนาจจากพระเจ้าที่แทบจะไร้ขอบเขต และด้วยเหตุนี้พวกมันจึงกลายเป็นอมตะ แต่พวกเขาขยายมหาสมุทรของพวกเขาได้อย่างไร หลัวเฟิงพึมพำ ทะเลเลือดที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ไมล์ยังคงปั่นป่วนอยู่บนท้องฟ้า เขาต้องทำอะไรเพื่อทำให้มันมีเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าสิบ ล้านไมล์ พวกเขาอยู่ในระดับที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มหาสมุทรที่ยาว ห้าสิบ ล้านไมล์มีพลังงานมากกว่าเดิมมาก และโดยทั่วไปแม้ว่าจะมีคนตายแต่ขนาดของมันก็ไม่เปลี่ยนแปลง นั่นหมายถึงความสูงของลำตัวมหาสมุทรระยะไกลจะอยู่ที่ หกพัน ไมล์และมหาสมุทรที่แปรสภาพจะยังคงอยู่ หกหมื่น ไมล์ทว่ามหาสมุทรของเจ้าชายอัศวินผู้อมตะและจักรวาลยังคงขยายตัวที่ใหญ่ที่สุดคือ หกสิบ พันล้านไมล์ นายก้าวห่างไกลและเจ้าชายของเขาทำสำเร็จได้อย่างไร